โอเคนะคะ ขออนุญาตนะคะ ปิดเพลงแป๊บหนึ่งนะคะพี่ญาญ่านะคะจากประเทศอังกฤษค่ะทุกคนนะคะ มาแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ มาแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะพี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะวันนี้นะคะ เป็นวันตรุษจีนขออวยพรให้ทุกคนนะคะ รวยรวยปังปังซินเจียยุ่ยซินนี่งวดใช้ค่ะนะคะ ขอให้รวยรวยปังปังทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันนะคะ การที่เราจะเริ่มต้นใหม่นะคะพี่ญาญ่ามี 3 ความลับมาแบ่งปันค่ะ การที่เราจะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าเราจะอกหักผิดหวังจากคนรักอ้าวนะคะผิดหวังในชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะผิดหวังในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของเรา ผิดหวังในการทำธุรกิจ ผิดหวังในการขายออนไลน์ ผิดหวังในการคบเพื่อน หรือผิดหวังในด้านต่างๆ ในชีวิตของเรา วันนี้นะพี่ญาญ่าจะพาเรานะคะปลดนะคะปลดพันธนาการต่างๆ ที่เราเคยนะผิดพลาดมา และให้เราเริ่มต้นใหม่ในวันตรุษจีนนี้นะคะ เราสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ด้วยความสุขเฮงๆปังๆ ไปด้วยกันกับทุกคนค่ะนะคะ การที่เราผิดหวังนะคะ จากเรื่องโน้นเรื่องนี้ความรักอกหัก ไม่ว่าจะอกหักในด้านใดก็แล้วแต่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ วิธีที่หนึ่งเลยค่ะทุกคนหนึ่งเลยให้เราให้อภัยตัวเองนะให้อภัยตัวเอง บนโลกนี้ไม่มีใครไม่ผิดพลาดค่ะทุกคน บนโลกนี้ไม่มีใครไม่ผิดพลาดในชีวิตนะคะ ผู้ใดบ่ผิดพลาดในชีวิตบอกมานะคะมีทุกคนแม้แต่ตัวพี่ญาญ่าเองก็ผิดพลาดบ่มีไผในโลกนี้พี่น้องบ่ผิดพลาดในชีวิต ทุกคนล้วนแต่ผิดพลาดในชีวิตมาทั้งนั้น ผ่านการผิดหวัง ผ่านการผิดพลาดต่างๆทำธุรกิจธุรกิจเจ๊ง หรือถูกยืมเงินไม่ได้เงินคืน โดนโกง หรือแม้แต่อกหักนะคะรักเขาแล้วเขาไม่รักเรา หรือแม้แต่โดนทอดทิ้งสามีทิ้ง ภรรยาทิ้งนะคะไปมีคนใหม่แบบนี้มันสามารถผิดพลาดได้ทั้งนั้นค่ะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถไปต่อได้ เราจะไม่ให้ความผิดพลาดของเรามันมาฉุดเราไว้นะให้เราบอกตัวเองว่า ฉันเป็นมนุษย์ธรรมดา ฉันเป็นคนธรรมดา ฉันให้อภัยตัวเอง คนเรามันผิดพลาดได้นะคะบอกตัวเอง คนเรามันผิดพลาดได้นะ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเนี่ยให้อภัยตัวเอง ฉันสามารถผิดพลาดได้ ฉันจะเริ่มต้นใหม่ ด้วยการทำสิ่งที่ดีและถูกต้องให้เราบอกตัวเองแบบนี้ ถ้าเราตั้งเสาเอกให้เราถูกต้องนะ เราจะไปต่อนะคะด้วยดี เราจะ move on ไปด้วยดี เราจะไม่ผิดหวัง เพราะเรานะคะ เรารู้ว่าคนเราอ่ะมันมีผิดพลาดนะคะ มันมีผิดพลาด เราจะให้อภัยตัวเองนะให้อภัยตัวเอง ไม่โทษตัวเอง ไม่โทษตัวเองไม่ด่าตัวเองไม่บอกตัวเองอุ้ยโง่แท้ให้เขาหลอกไม่นะคะเราจะไม่พูดแบบนี้เราจะไม่บอกว่านะคะเรานะโดนคนโน้นคนนี้หลอกหรือเราเสียเงินไปเท่าไหร่หรือเราถูกคนรักทิ้งนะคะเราจะไม่มาพูด ว่าตัวเองเราจะไม่ต่อว่าตัวเองเราจะเริ่มต้นใหม่เพราะทุกคนบนโลกนี้ล้วนผิดพลาดทุกคนแม้แต่คนที่เขาเป็นระดับโลกเขาก็ผิดพลาดได้นับภาษาอะไรเราคนธรรมดาเพราะฉะนั้นบอกตัวเองให้อภัยตัวเอง ให้อภัยตัวเองกอดตัวเองบอกรักตัวเองรักนะต่อไปเราจะเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันเราจะไม่ผิดพลาดอีกนะเราจะทำในสิ่งที่ดีและถูกต้องบอกตัวเองกอดตัวเองนะบอกตัวเองชื่นชมตัวเองให้กำลังใจตัวเองเริ่มต้นใหม่ได้นะนะคะบอกตัวเองฮะตบเนี่ยตบตรงหัวใจของตัวเองหรือนะหรือไหล่หรือเรากอดตัวเองแบบนี้นะคะกอดตัวเองบอกตัวเองว่าเราเริ่มต้นใหม่ได้นะคะเรา จะทำในสิ่งที่ถูกต้องบอกตัวเองแบบนี้และเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นไปได้ด้วยดีปีนี้ก็จะเป็นปีของเราเมื่อไหร่ที่เราให้อภัยตัวเองเมื่อไหร่ที่เราให้อภัยตัวเองไม่ว่าเราจะผิดพลาดอะไรมาก็แล้วแต่ให้อภัยตัวเองนะคะเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอบอกตัวเองเมื่อเรานะคะบอกตัวเองแบบนี้ ต่อไปเราจะเริ่มต้นไปได้ดีทุกคนค่ะนะคะแล้วก็ข้อ2นะคะความลับที่2เวลาที่เราเจอโอกาสดีๆเวลาที่เราเจอโอกาสดีๆพี่ยะจะให้2นะคะ2คาถากันความผิดพลาดนะคะให้เราใช้2คำถามนี้กันความผิดพลาดเมื่อเราเจอโอกาสดีๆเจอคนดีๆเข้ามาเอาเจอรักใหม่เจองานที่ดีเจอธุรกิจที่ดีนะคะให้เราถามตัวเองข้อที่1สิ่งที่เราจะต้องถามตัวเองมันดีกับเราไหมมันดีต่อเราไหมธุรกิจเนี้ยมันดีต่อเราไหม ธุรกิจนี้มันดีต่อเราไหมคนเนี้ยที่เราจะคบกับเขาอ่ะเขาจะไปกับเราได้ไหมเขาดีกับเราไหมเขาดีต่อเราไหมนะเพื่อนคนเนี้ยเขา ดีต่อเราไหมเราคบต่อไปได้ไหมให้เราถามตัวเองแบบนี้ว่า สิ่งที่ เราเจอสิ่งที่เราจะทำมันดีต่อเราไหมทำแล้วมีความสุขไหมทำแล้วถ้ารู้สึกอึดอัดนะรู้สึกอึดอัดหรือทุกข์ใจเราก็ไม่ต้องทำเพราะเราไปผิดทางแต่ถ้าเราคบกับคนนี้แล้วเรามีความสุขเรารู้สึกสนุกเอาเจอเขารู้สึกสนุกอ่ะมีความสุขเราก็คบต่อแต่ถ้าเราเจอแล้วนะคะเจอแล้วคบกับคนนี้แล้วรู้สึกว่ามันอึดอัดมันไม่ใช่เกิดทุกข์เกิดทุกครั้งเลยที่เจอเขาพูดโน่นพูดนี่พูดนั่นเราก็รู้สึกเกิดทุกข์ไม่สบายใจไม่มีความสุขก็ไม่ต้องคบต่อไปหรือธุรกิจที่เราทำอยู่งานที่เราทำอยู่ ถ้าเราทำแล้วมีความสุขเราก็ทำต่อไป ถ้าทำแล้วมันไม่มีความสุข เราก็ หาสิ่งที่ดีกว่าเพื่อให้เรามีความสุข เพราะการที่เราทำอะไรแล้วมีความสุข เราจะประสบความสำเร็จ และเราใช้ความสุขนำทาง ความสุขคือกุญแจที่จะเปิดทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรา เมื่อไหร่ที่เรามีความสุขเราจะทำหรือเราจะรู้สึกดีตลอดในสิ่งที่เราทำเราจะไม่รู้สึกว่าเราเหนื่อยเลย เราจะมีพลังมีกำลังใจไปต่อได้ตลอดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องถามตัวเอง สิ่งที่เราทำมันดีกับเราไหมนะคะมันดีกับเราไหมสองนะคะคาถาที่สอง มันถูกต้องไหม มันถูกต้องไหมนะคะ อย่างเช่น เราทำธุรกิจนะคะเขาบอกว่าให้ลงทุนเท่านี้นะคะเราไม่มีเงินลงทุนเราไปหยิบยืมคนโน้นคนนี้มาลงทุนเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันผิดได้ มันมีโอกาสผิดได้ ให้เราศึกษาให้ละเอียดก่อนว่า งานที่เราจะทำมันดีมันถูกต้องไหมมันถูกต้องไหมมันถูกต้องไหมทำแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จไหมถ้ามันมีโอกาสเราก็ลงทุนได้นะเรามันมีงานมากมายที่ไม่ต้องลงทุนนะที่ไม่ต้องลงทุนแค่เรานะคะศึกษารายละเอียดนะคะก็สามารถที่จะทำได้ และมันถูกต้องไหมถามตัวเองอย่าง เมื่อก่อนนะพี่ญาญ่าก็เคยลงทุนเขาบอกว่าเอาเงินต่อเงิน ได้เยอะนะได้เงินต่อเงินมันเป็นเว็บนะเป็นเว็บไซต์ เราก็ไปหลงเชื่อ เพราะเราใช้ความโลภนำทางเราไปผิดทางนะเราไปผิดทาง เราใช้ความโลภของเรานำทาง มันเป็นเว็บที่ เราไปทำแล้วเราเสียเงินเอาเสียเงินไป6หลักนะคะ นั่นก็คือความผิดพลาดของเรา เราก็เอามันมาเป็นครูนะเราก็ไม่ต้องไปโทษตัวเองว่าโน่นนี่นั่นนะคะ เราก็เอาความผิดพลาดนี้มาเป็นครูว่าครั้งต่อไป สิ่งที่เราทำงานที่เราทำมันจะต้องผิดพลาดไม่ได้นะเราจะต้องใช้ความถูกต้อง นะคะเราต้องศึกษาให้ดูให้ดีว่าสิ่งที่เราทำเว็บนี้มันถูกต้องไหมอ้าวเขาเอาเงินมาล่อเท่านี้โอ้ยนะได้กำไร อย่างเอาเงินมาลงทุนเงิน 6,000 บาทเราได้ผลตอบแทนเป็นล้านนะคะเป็นล้านเนี่ยมันเราต้องคิดดูก่อนนะคะว่ามันใช่ไหมนะคะแล้วเราก็จะไม่โดนหลอกนะความถูกต้องมาก่อนนะคะให้เราเช็คดูนี่คือ2คาถานะคะที่เราเจอโอกาสดีๆเจอสิ่งดีๆแล้วเราใช้ถามตัวเองนะเราใช้ถามตัวเองกันความผิดพลาดนะคะหนึ่งเลยสิ่งที่เราจะทำคนที่เราจะคบหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เราต้องการจะทำเนี่ยมันดีต่อเราไหมทำแล้วมีความสุขไหมทำแล้วรู้สึกสนุกทำแล้วมันทุกข์ใจไหมนะให้ถามตัวเอง2สิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องไหมนะคะอย่าใช้ความโลภนำทางนะคะให้เราใช้ความถูกต้องว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องไหมมันมีโอกาสไหมศึกษาให้ละเอียดให้เรียนรู้ให้ดีเราจะไม่ถูกหลอกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้อง ศึกษาในสิ่งที่เราจะทำให้การเรียนรู้นะการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะคนเราอย่าหยุดเรียนรู้อย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะคะอายุมากแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้อ่านหนังสือนะอ่านหนังสือวันละ 3-4 หน้าอ่านหนังสือที่มันประเทืองปัญญาของเราทำให้สมองเราพัฒนาทำให้คือหนังสือที่มันเป็นหนังสือดีๆอย่างหนังสือ The Secret The Magic The Power The Hero แบบนี้นะคะอ่านแล้วมันดีหรือหนังสือจิตวิญญาณนะมันอ่านแล้วมันทำให้เรานะคะมีปัญญาขึ้นเราต้องอย่าหยุดพัฒนาตัวเองเราจะได้ไม่โดนหลอกนะคะก็ข้อสุดท้ายเลยนะคะข้อ3นะคะให้อภัยคนอื่นเมื่อไหร่ที่เราให้อภัยตัวเองแล้วเราสามารถที่จะไปต่อได้แต่เราต้องให้อภัยคนอื่นด้วยอย่างเราอกหักหรือสามีทิ้งหรือสามีไปมีคนใหม่แบบนี้เราต้องให้อภัยนะถ้าเราไม่ให้อภัยเราผูกใจเจ็บนะกูจะอาฆาตมึงแค้นมึงจนวันตายเชื่อไหมทั้งชีวิตของเราจะหมดไปกับคนนั้นเราจะไม่มีความสุขในชีวิตเลยเพราะฉะนั้นเอาชีวิตที่เหลืออยู่ของเรานะคะมาสร้างความสุขให้กับตัวเราเองนะยกโทษให้เขาไปนะการที่เรายกโทษให้คนอื่นที่เขาทำไม่ดีต่อเรานะคะมันเป็นการนะคะเหมือนกับเราปลดล็อกปลดโซ่ตรวนที่มันคาใจเราอยู่ออกไปและเราจะสามารถวิ่งได้สบายนะคะเราจะมีพลังมีชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความสุขเมื่อไหร่ที่เรายังเครียดแค้นมันไปมีเมียน้อยอุ้ยพูด3 ปี 10 ปีก็ไม่ยอมจบนะนั่นคือเราแค้นเราพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะมันเป็นการทำให้จิตใจของเราจิตใต้สำนึกของเราเขาห่อเหี่ยวเขาไม่มีพลังไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นให้อภัยเขาซะนะก็ยกโทษให้เขาอนุโมทนาสาธุขอให้เขาไปเจอคนดีมีชีวิตที่ดีไม่ต้องแช่งใครนะคะการที่เราแช่งคนอื่นเป็นการให้พรตัวเองคนแรกนะคะเพราะฉะนั้นอย่าแช่งคนอื่นนะคะเมื่อไหร่ที่เราเจอคนที่ทำไม่ดีกับเรานะให้เราขอบคุณนะที่เราเจอแบบนี้เนี่ยเป็นการที่เตือนสติเราได้เลยว่าให้เรานะคะให้เรามีสติและให้เราอย่าโกรธเพราะเมื่อไหร่ที่เราโกรธเนี่ยเราจะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรานะการที่เราโกรธคนอื่นก็เท่ากับเราไม่ให้อภัย ตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ เราให้อภัยคนอื่นได้เราจะมีความสุขนะเราไม่เอาชีวิตของเราทั้งชีวิตนะไปอยู่กับคนที่เขาไม่รักเราไปอยู่กับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าเราตัวเขาไม่อยู่แล้วใจเราอย่าเอาไปอยู่กับเขาใจเราให้ปล่อยวางให้อภัยนะเพื่อที่เราจะมีชีวิตที่เหลืออยู่นะมีความสุขเราจะเจอคนที่ดีกว่าเราจะเจอชีวิตที่ดีกว่าเมื่อไหร่ที่เราให้อภัยคนอื่นเราจะเจอโอกาสดีๆสิ่งดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะและเราจะเจอคนที่รักเรามากขึ้นหรือเราจะเจอธุรกิจที่ดีต่อเรา นะคะหรือเราจะเจอเพื่อนที่เขาดีต่อเรานะคะเพื่อนรักเพื่อนแท้เพื่อนจริงกับเรา หรือเราจะเจอสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ เพราะฉะนั้นนะคะให้เราให้อภัยคนอื่นด้วย ให้อภัยตัวเองแล้วต้องให้อภัยคนอื่นนะคะและนี่คือสิ่งที่เรานะคะเมื่อเราผิดพลาดไป เราทำแบบนี้ทบทวนแบบนี้ มันจะทำให้ชีวิตของเรามีความสุข และไปต่อได้อย่างง่ายๆ สบายๆ และเราก็ move on ไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า สิ่งที่ผ่านมาถือว่าเป็นครู ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงนะคะเขาจะนำเราไปสู่จุดที่ดีที่สุดเสมอ ถ้าเราไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ เราก็จะไม่รู้ว่าเราต้องแก้ไขยังไง เราต้องไปต่อยังไง มันทำให้เราแกร่ง มันทำให้เราเป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้ชายแกร่ง เป็นผู้ชายเข้มแข็ง เป็นผู้หญิงเข้มแข็ง เพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้ดีกว่าเดิมนะคะ วันนี้นะคะตรุษจีนนะคะพี่ญาญ่าขออวยพรให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข รวยๆ ปังๆ ทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ทุกคน บาย